เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Tabletop Game Shop Simulator กันนะครับ ก็เป็นแนว Simulator เปิดร้านขายของนะครับ แต่ตอนนี้เราจะมาเปิดร้านเกมที่มันเป็นเกมกระดานกันนะครับ ก็เกมกระดาน มันจะมีเกมการ์ดใช่ไหมอันนี้รู้สึกจะเป็นโมเดลตัวละครนะครับให้เราสะสมชิ้นส่วนแล้วก็ติดกาวทาสีแล้วก็เอามา ต่อสู้กันได้นะครับ ก็ประมาณนั้นแหละโอเค แล้วก็อันนี้เป็นชื่อร้านใช่ไหมเหมือนเดิมครับ ชื่อเราอะนะ อันนี้เอาตัวหนังสือครับเฮ้ยอันนี้สวยดีแฮะ แล้วก็สี เฮ้ยสีนี้สวยครับ อยากได้เป็นโลโก้ช่องอย่างวะ <laughs> เอาละก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวนะเข้าร้านก่อนโอเค ใช่ครับเกมขายของส่วนมากเขาก็จะให้เราสั่งสินค้ามาใช่เลยแล้วก็ไป สั่งมาครับนี่ที่เราจะสั่ง PC เป็นแพ็คจิ๋วนะฮะเป็นชิ้นส่วนจิมเขาให้เราสั่งเท่าไหร่วะ <laughs> โอเคไม่รู้แต่ตอนนี้ขอสั่งมาเลยนะ3 กล่องนะฮะ สินค้าของคุณถูกส่งมาอย่างหน้าร้านเรียบร้อยแล้วหยิบกล่องแล้วก็วางแล้วก็เปิดบนชั้นวางโอเค ส่งเรียบร้อยหรือ นี่ไงฮะ กล่องแพ็คจิ๋วแล้วก็วางโลด ถังขยะ เฮ้ยหลายชั้นมากครับ เราสั่งมาทั้งหมด3กล่อง แล้วก็น่าจะต้องเตรียมราคาด้วยนะ โอเค เอาละเช็คราคาเลยดีกว่าครับ มันมีราคาตลาดอยู่ที่32แล้วก็มันมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นให้ด้วยนะครับ 5% เราก็ได้กำไรเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ แล้วมันจะมีเศษด้วยดิโอเคไม่เป็นไรครับเศษเราพอทนเพราะว่า เดี๋ยวค่อยจ้างพนักงานแล้วกัน เศษไปเรายังพอใช้ได้อยู่ แล้วก็เปิดกล่องจิ๋วตอนนี้มีกล่องจิ๋ววางในร้านของคุณแล้วแต่คุณยังสามารถเปิดกล่องเพื่อรวบรวมชิ้นส่วนจิ๋วเพื่อมาประกอบได้อีกหยิบกล่องขึ้นมาแล้วเปิดเพื่อหยิบชิ้นส่วนต่างๆซะเอาล่ะ ต้องเทสฮะเอาชั้นละ2แล้วกัน เอามันหยิบเรื่องสุด5กล่อง <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับเปิดแล้วกันแพ็คแรก โอ้ชิ้นส่วนแบบนี้ครับเหมือนโมเดลอ่ะ แต่อันนี้จะเป็นกล่องละชิ้นครับไม่ใช่แบบโมเดลเป็นเซตเลยอ่ะ เป็นมีแขนมีขา แล้วก็มีเผ่าต่างๆด้วยใช่ไหมข้างล่างอ่ะมันจะมีรูปหัวกะโหลกด้วยครับ อันนี้เป็น demon ครับ human undead demon โอเคน่าจะมีประมาณนี้ครับ ไม่มีเผ่าอื่นแล้วใช่ไหม โอเคเปิดยาวๆ <laughs> เอาละผมเปิดหมดแล้วแล้วก็นี่ไงมันมีชิ้นส่วนคอลเลกชันเราอยู่นะครับ ที่เราเปิดได้ใช่ไหมอันนี้ขาดอีก อันนี้มี2แล้วตอนนี้เราขาดอีก3ชิ้นนะครับมีขาแล้วก็มีแขนที่ถือดาบแล้วก็มีหัวที่ ใส่นี่ครับโอเคประมาณนี้แหละแล้วก็ ให้ผมเปิดร้านเลยไหม โอเคน่าจะเปิดร้านเลยครับ รออะไรเล่า แล้วก็ มีของขายอันนี้มีแค่ชั้นวางนะครับแล้วก็ที่เหลือน่าจะต้องรอเลเวลเหมือนเดิมนะฮะ การจะเพิ่มเลเวลก็ต้องใช่ครับขายของจากที่นี่นั่นเอง แล้วก็ตอนนี้เรามีตังค์อยู่ทั้งหมด 4,400 ผมน่าจะสั่งมาเพิ่มเลยดีกว่าเพราะว่าชั้นวางเราเยอะครับ รีบขายแล้วก็รีบ เปิดร้านไปเยอะแล้วก็ขอชั้นวางเพิ่มอีกสักหนึ่งชิ้น นี่ครับเปิดร้านใหม่ก็ เพิ่มของนะฮะดองของไว้เยอะ โอเคประมาณนี้ โอ้โหคนซื้อเพียบเลยฮะ วางเลยวางให้หมดใจเย็นเจ๊แป๊บนึงรอก่อนนะฮะ ผมขอเรียงของก่อนเดี๋ยวลูกค้ามานี่เดี๋ยวผมเรียงไม่ทันนะ ช่วงนี้เราก็ยังจะไม่ เปิดนะฮะเดี๋ยวเราขายไปเลยแล้วก็เปิดไปขายไปแล้วกัน เดี๋ยวจะเปิดช่วงค่ำๆดีกว่าผมว่าช่วงแบบลูกค้าไม่ค่อยมีนะครับไอ้ตรงนั้นน่าจะดี กับตัวเราด้วยนะฮะ โอ้แล้วลูกค้าเข้าแค่2คนแล้วเนี่ย สวัสดีครับ3กล่องอันนี้น่าจะเป็นบัตรเครดิต มีจุดด้วยโอเคขอบคุณครับ อันนี้โอ้โห เจทอนซะเยอะเลย เอาล่ะขอบคุณครับเอาจริงตัวเกมนี้รู้สึกว่ามันจะมีบทช่วยสอนนะครับตอนแรกก็คือผมเคยไม่ใช่ผมเคยเนี่ยคือผมเข้ามาทดลองแล้วนะครับก็คือทดลองเล่นเขาอาจจะสอนไปช่วงนั้นแล้วก็เข้ามาเล่นอีกทีนึงก็คือเขาอาจจะไม่สอนก็ได้ครับก็อาจจะเป็นไปได้นะ แต่ตอนนั้นรู้สึกเขาจะมีการสอนบอกว่าให้เราเปิดร้านแต่นี้ไม่สอนนะสอนแค่นี้ โอเคก็ไม่เป็นไรฮะ เราจะพอแบบจดจำได้ขายไปแล้วก็ เปิดของ อะไรประมาณนั้น โอเคผมครับ นี่มาปุ๊บขายได้ยาวๆเลยครับ แล้วก็เวล2อ่ะเดี๋ยวรู้สึกเห็นเป็นโปสเตอร์ใช่ไหม น่าจะเป็นโปสเตอร์นะครับเวล2 <laughs> โอเคเดี๋ยวรอดู ไปแล้วกันเดี๋ยวนี้ ขายของก่อนครับลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะ ขายเอาตังก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปเปิดเล่นหมด เดี๋ยวครับตังสดนะพี่ ทอน2 80นี่ มีเศษก็ธรรมดาฮะกดช้าหน่อย เพราะเพิ่งเปิดร้านมานิดๆหน่อยๆ ผมครับแล้วก็เดี๋ยว <laughs> แวะเปิดเล่นสักนิดดิ มันคาใจอะ มันมีแค่ชิ้นส่วนธรรมดาใช่ไหม เลือกไปครับลูกค้าเดี๋ยวผม แล้วบางทีเสียงไอ้เวลาเราเปิดมันก็ต่างกันด้วยนะ หรือว่ามันจะมีของต่างกัน เฮ้ยใช่เมื่อกี้รู้สึกจะเป็นของที่มันมีสีเพิ่มขึ้น อันนี้เลื่อนไปได้ครับ นี่ไงครับ รู้สึกไอ้ชุดนี้มันจะเป็นสีออกสีน้ำเงิน หรือว่ามันจะเป็นระดับหรือเปล่าอันนี้น่าจะเป็นของธรรมดาครับ เดี๋ยวอันนี้ basic ไม่มีบอกเลยใช่ไหมว่า มันเป็นของระดับไหน อ๋อนี่มีเขาเรียกว่าเป็น effect skill ใช่ไหม แบบเหมือนค่าติดตัว skill ติดตัวอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่อันนี้คือผมต้องไปลองตอนที่เรา ได้สู้กันอ่ะนะมันถึงจะรู้ว่า skill อะไร ใช้ได้ไม่ได้ โอ้160เลยพี่โอเคผมครับ คิดกันยาวๆนี่67ทอน2ครับ ขอบคุณครับวันหน้าแวะมาใหม่ด้วยแล้วกันแล้วก็ เฮ้ย ใครมาเปิดในนี้วะเนี่ย โอ้โห มีขยะในร้านด้วยครับ เอาวะเราต้องเคลียร์ความสะอาดใช่ไหมอันนี้หมดแล้วโอเค สั่งเพิ่มอีกครับรออะไร 4-5 ชุดก็จัดมาโลด เผื่อเราเปิดเล่นด้วยครับ แป๊บนึงนะเจ๊เลือกก่อนเดี๋ยวผมลงของแป๊บนึง แถวนี้มีร้านอะไรหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้สำรวจเลยฮะ น่าจะมีแค่ ร้านเรานะฮะ ที่เหลือก็จะเป็น บ้านคน เอาละเต็ม กล่องสุดท้าย ร้านไม่ใหญ่นะแต่ลูกค้าเข้าประจำ <laughs> เข้าดีแบบจัดๆ100เฮ้ยใกล้จะเรียก2แล้วครับ แล้วก็รู้สึกว่าเราเปิดเนี้ยมันจะได้ XP ป่ะ มันเหลือติดหนึ่งอะ เปิดยาวๆครับดูซิว่าเวลจะอัพไหม เฮ้ยตัวนี้เขาบอกว่าประกอบโมเดลขนาดเล็กคุณรวบรวมชิ้นส่วนทั้งหมดที่จำเป็นสำหรับประกอบโมเดลชิ้นแรกของคุณได้แล้วไปที่คอลเลกชันแล้วก็กดปุ่มเพื่อประกอบครับ เฮ้ยเพิ่งเปิดมาได้ไม่นานเราก็ได้คอลเลกชันครบแล้วฮะ เป็นโมเดล1ตัว แล้วก็เราเปิดชิ้นส่วนก็ได้เลเวลเหมือนกันนะแต่มันได้ ไม่เยอะนะครับเมื่อกี้แล้วก็ตอนนี้เราอัพมาแล้วก็มีการใช้พื้นที่เก็บข้อมูลนะครับพื้นที่จะเก็บพื้นที่พิเศษในร้านของคุณซึ่งเป็น ประกอบด้วยสำนักงานที่คุณสามารถแก้ไขร้านค้าคุณได้คุณยังสามารถจะเก็บผลิตภัณฑ์ของคุณได้นะเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ไม่สามารถขายของในนั้นได้ <laughs> นี่ไงปลดล็อกมาใหม่มีโปสเตอร์กับไอตัว ชั้นเก็บของครับโอเค เอาละโมเดลอันไหนเราครบเดี๋ยวค่อยมาประกอบครับ ตอนนี้ขอเคลียร์ลูกค้าก่อน ตอนนี้บ่าย 3ละไม่รู้ว่าร้านเราปิดกี่โมง เปิด24ชั่วโมงได้หรือเปล่า <laughs> อุ้ยทอนเกิน เศษ60โอเคผมครับ ซื้อเยอะๆพี่อุดหนุนเยอะๆผมจะได้แบบหาของใหม่พี่เยอะๆไม่ใช่หาของใหม่มาให้ เยอะๆ พี่จะได้แบบไม่ต้องเบื่อของเก่าอะนะ ผมก็ถ้าอยู่นานไปผมก็เบื่อของเก่าเหมือนกันนะ มันซ้ำไงเราหาจนหมดแล้ว <laughs> หาสะสมจนเต็ม12นะเจ๊อันนี้ผมถอนเกินมา ขอบคุณครับ แล้วก็อันนี้ใช่ไหมนี่ อันนี้คือส่วนจัดการเหรอ มีเปลี่ยนชื่อร้านแล้วก็มีสถิติด้วยสถิติร้านเหรอ มีขยายร้านครับ แล้วก็ขยายในส่วนของโซนเก็บของโอ้โห ขยายร้านมีตั้ง18เลเวลครับ โอเคก็ว่าส่วนนี้เราปล่อยไว้ก่อนเพราะว่าน่าจะยังไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกที แต่ตัวนี้ขอเคลียร์นี่ก่อนโอเคขอบคุณครับ ตังสด 67.2 เฮ้ยแล้วพนักงานผม เดี๋ยวนะ ผมต้องหาพนักงานก่อน เดี๋ยวนึงก็ไปเช็คก่อน ว่าพนักงานเขา จ้างได้หรือเปล่า ใจเย็นพี่ รอแป๊บนึงนะยืนรอก่อน ตรงนี้รู้สึกจะไม่มีพนักงานนะครับเป็นส่วนของโซนขายอย่างเดียว shop level level ทั้งหมดอันนี้เป็นเกม อันนี้เครื่องมือครับ อันนี้ไม่ใช่พนักงาน มีใช่ไหมของโปสเตอร์เหรอเพิ่มอะไร อ๋อเพิ่มคะแนนของร้านนะครับ เป็นสถิติเหรอคะแนนร้านบวก10โอเคซื้อมาฮะ เผื่อร้านเราจะแบบมีสถิติอะไรเพิ่มเติม ไอ้นุ่งเจ๊รอก่อน ติดไว้ข้างหลังเลยครับนี่ โบะไว้โอ้ สงครามเหรอ ลูกค้าเข้าเรื่อยๆถ้ามีของอะนะ134.4โอเคผมครับ ของได้หมดยังเฮ้ยเหลืออยู่ เช็คของแป๊บนึงครับ อ๋อนี่ไงอันนี้เป็นส่วนจ้างพนักงานจริงแต่ประเด็นคือ เลเวล10โอ้โหโคตรไกล <laughs> จ้างพนักงานเลเวล10วะเนี่ย ตูต้องขายเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห โอเคงั้นเราก็ ขายไปก่อนแล้วกันนะครับ ถึงจะมีเศษ แต่ก็ไม่เป็นไรตรงนั้นมันจะเป็นกำไรให้เราในภายภาคหน้านะฮะ หรือผมจะไปเปลี่ยนดี <laughs> แป๊บนึงฮะ ขออนุญาตเปลี่ยนมันเปลี่ยนได้ไหม เอ้ยเปลี่ยนได้ ขอสัก อันนี้มัน33ขอ34ได้ไหม อ่ะเอาแบบเป็นจำนวนเต็มนะคือบางทีผมขี้เกียจปัดเศษไง เชียร์จากก่อน เอาละเรียบร้อยครับ เหลือ2ท่านนะตอนนี้ ร้านปิดยัง อันนี้ผมขึ้นราคานะเพราะว่าร้านผมมัน ชื่อเสียงโด่งดังไปแล้วไง ลูกค้าดีก็ขึ้นราคาปุ๊บ เฮ้ยโหของหมดพอดี ขออภัยพี่ <laughs> โอ้ของหมดได้ไงอ่ะ อันนี้3 4ขอบคุณครับ หั่นแน่เรียบร้อย แล้วก็จัดของมาเลยครับ7ชิ้นพอ ฉันวาง1อันมันวางได้8โอ้16ชิ้น16กล่องได้เลยเนี่ย ร้านยังไม่ปิดนะครับใครที่สนใจอยากซื้อก็ เดินเข้ามาเลยซื้อได้กันเลย แต่นี้อุ้ย2 ทุ่มแล้วผมว่า น่าจะนอนได้แล้วมั้งเนี่ย หรือเปล่า อ๋อนี่ไงครับมีจบวันด้วยโอ้โห2 ทุ่มก็คือจบเลยนะครับ ไม่มีการขายต่อแต่ร้านยังเปิดอยู่นะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรงั้นเราจัดของรอแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดกล่อง ช่วงท้ายๆด้วยแล้วกัน ช่วงก่อนจะปิดมันอาจจะมีโชคให้เรานะฮะ เพราะตอนนี้เรามีโมเดลแล้วครบ อยู่1โมเดล ไปประกอบกันนะว่าเราจะได้ตัวอะไร Collection กด C โอเค โมเดลที่ผมได้นี่ไงครับ เป็นในส่วนของ อันนี้เอ้ยรูปนี้เป็น Undead นะครับ เป็น คือบอกเลยว่าถ้าจะให้ผมเรียกชื่อตัวละครนี้บอกเลยว่าเรียกยาก <laughs> นะครับแล้วก็โอเคมาประกอบเลยแล้วกัน นี่ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นครับมาประกอบ โอ้โหมีเสียงประกอบด้วยแล้วสามารถหมุนได้ด้วยครับ เอาละขึ้นแท่นเป็นโมเดลเรียบร้อยครับ โอเคสวยโลนแล้วก็ไอ้พวกโมเดลพวกนี้สามารถเอาไป ทาสีหรือลงสีได้นะครับ แต่นี้เราเก็บไว้ก่อนเพราะว่าผมมีแค่ตัวเดียวนะครับตัวนี้ก็ใกล้จะครบแล้วเป็น demon เอาละงั้นเราเปิดให้มันครบๆซะ เราได้ครั้งละ5ไม่รู้อ่ะ <laughs> กดไปอย่างเดียวไม่สนใจว่าเราได้ชิ้นส่วนอะไร ช่วงแรกๆน่าจะยังไม่มีเซอร์ไพรส์นะครับ อ้าว เฮ้ยครบแล้วโอ้โห อันนี้ก็ครบอันนี้เป็นอะไรวะ ทหารเหรอ human หรือเปล่า ดูทรงได้เป็น human นะครับ ทหารหญิง เอาละเรียบร้อยอีกหนึ่งชิ้นอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ demon ว้าว มีค่าพลังด้วยครับ เฮ้ยมีแต่ตัวใหม่เลยครับ ไม่มีตัวซ้ำอ่ะ ว้าว โอเค ครบจบขออีกหนึ่งชุดนะครับ ข้างล่างดิ <laughs> โอเค เอาล่ะ มาอีกแล้วครับครบอีกอันนี้เป็นตัวเดิมครับ เดมอนตัวเดิมไอตัวแรกเราอะ ตัวซ้ำอุ้ยตัวซ้ำเยอะ <laughs> ประกอบตัวใหม่ดีกว่ามั้ง อันนี้เอ้ยนี่ตัวใหม่ นี่เป็นอัศวินชายครับ ดีเฟนส์หรอ อันนี้เป็นอันเดด โอเคครบแค่นี้ครับ แล้วก็ผมจะยังไม่เปิดต่อแล้วกันนะครับเอาละเราน่าจะนอนกันต่อเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวได้ไปอัพเลเวลพรุ่งนี้เช้าต่อ โอ้โหมีบินด้วย บินค่าไฟ แล้วก็ค่าเช่านะครับแล้วก็พนักงานไม่มี โอเคมีแค่นี้จ่ายแล้วก็นอนเสีย เช้าตู่อันสดใส โอเคของจัดแล้วฮะเปิดร้านโลดแล้วก็ซื้อของเพิ่มเติม ของที่เราจะซื้อต่อไปคือเลเวล4นะครับ ปลดล็อกอีกยาวๆโอเคงั้น กว่าถึงเลเวล4ครับ ของที่นี่มันต้องเต็ม แบบเต็มชั้นวางเลย นี่ยัดไปเลย เดี๋ยวลูกค้ามาซื้ออีกครับ ขี้เกียจแพ็คบ่อย เดี๋ยวพี่เจอแล้วครับเจอเลยเจอเลย ตอนนี้ผมยังไม่ได้มีอะไรมากมายนะร้านขายแค่ชิ้นส่วนโมเดลไปก่อน ร้านผมเพิ่งเปิดเดี๋ยวขอเร็วนิดนึงเดี๋ยวผมจะหาของดีๆมาให้ พวกพี่ก็เลือกซื้อกันเยอะๆแล้วกัน จะได้มีของดีๆแล้วก็ของใหม่เข้ามา อุ้ยเลเวล2ก็จะอัพแล้ว อัพเป็นเลเวล3ขายของคนนี้ก็น่าจะเสร็จเลยนะ นี่170ไม่ต้องปัดเศษนะครับทอน30จบเลยนี่ เลเวล3แล้วครับ แล้วก็มีพวก ผู้กันนะครับแล้วก็มีไอตัวสี กับไอ basic อ๋อเป็นโต๊ะทำสีครับแล้วก็มีโปสเตอร์ใหม่ โอเค โปสเตอร์ใหม่ก็คือเพิ่มคะแนนของร้านรู้สึกว่าคะแนนของร้านมันจะ เอาไปช่วยให้ลูกค้าไม่ใช่ดึงดูดลูกค้าใช่ไหม แบบให้ร้านเรามีสีสันอะ เดี๋ยวผมต้องไปเช็คก่อน มันบวกอะไรบ้างทอน3โอเคขอบคุณครับ เนี่ยตรงนี้มันจะมีเช็คอยู่ นี่ครับ ตอนนี้เรามีชื่อเสียงร้านก็คืออยู่ที่9นะครับ การได้มาซึ่งลูกค้าแล้วก็ การใช้จ่ายของลูกค้าอ๋อ ก็คือ เราจะได้ลูกค้าเยอะกับ ทำให้ลูกค้าซื้อของเราเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใช่ยิ่งดียิ่งมีเยอะก็ยิ่งดีครับ ว่าไงเจ๊มาคนเดียวเหรอ โอ้โห170โอเคไม่ต้องทอนครับ แล้วก็ของใหม่ นี่ครับ เป็นพู่กัน เป็นแปรงทาสีกับ ไอตัวสีดิ แล้วก็ต้องมีโต๊ะเมื่อกี้เห็นอยู่ นี่ครับโต๊ะ โอ้โห นี่เพิ่มชื่อเสียงร้านตั้ง20ครับ สอยมาแล้วก็โต๊ะ ฮ่าฮ่า ไม่ซื้อไม่ด้วย โต๊ะก่อนเลยครับ ไว้หน้าร้านแล้วกันโอเค ประมาณนี้แล้วครับ แนบชิดติดผนังพอไหม โอเค แล้วก็อีกหนึ่งอัน โอ้ อันนี้ไม่ใช่โปสเตอร์ครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ ติดหน้าร้านได้ไหม ไม่ได้ดิ โอเค ตรงนี้แล้วกัน อ้าว <laughs> หัวเจ๊หายว่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงเขาเรียกว่าอะไร อ๋อเขาเรียกว่าบอร์ดครับ มันเป็นบอร์ดไว้ตั้งอ่ะ อันนี้โอเคย้ายได้ หัวเจ๊หาย <laughs> นี่ครับ เขาเรียกเป็นโมเดลของร้านเนี่ย เป็นมาสคอตแต่อันนี้เป็นมาสคอตที่ขยับไม่ได้นะ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกัน ก็ถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับ อันนี้170เฮ้ โอ้โหตั้งแต่ปัดเศษนี่ไม่ค่อยได้แบบ ทอนตรงทอนตังฮะ ก็จ่ายไม่เต็มๆเลย อันนี้ทอน10โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็ เฮ้ยนี่เขาทำสีเลยครับ อุ้ยลงปุ๊บทำปั๊บเลยพี่ เจ๋งว่ะทำให้ผมสักตัวดิเอ้ยเดี๋ยวเรานั่งได้ไหม อ้าวนั่งได้ครับ นั่นก็แสดงว่าเราทำสีได้ใช่ไหม ขอไปเจ๊ที่รอ502โอเค แป๊บนึงนะคือเรามีสีกับพู่กันใช่ไหม งั้นขอเพิ่มชั้นวางอีกสัก หนึ่ง แล้วก็ไปเอาไอ้ตัว นี่ครับมา อย่างละ3 ร้อยต้องขายด้วยครับทำสีแล้วไม่มีสีลูกค้านี่ลูกค้าจะไปสีจากไหน ถ้าเขาไม่พกมาเองอะนะ โอเคผมครับเดี๋ยวผมจัดร้านแป๊บนึง อันนี้ชั้นวาง ไว้ในโซนเดียวกันแล้วกันนะฮะไม่เป็นไรหรอกมั้ง เขาน่าจะแยกแยะอยู่ อันนี้เป็นสีครับ อุ้ยอย่าเพิ่งหยิบเด้อ ยังไม่ตั้งราคาเด้อ ราคาตลาดอยู่ที่30เราขายสัก33อะ เย็นพี่อย่าเพิ่งหยิบอันนี้พู่กันอะโอเค เป็นลูกค้าเยอะเลย <laughs> แป๊บนึงครับแป๊บนึงรอก่อนจัดร้านอยู่ อันนี้40ขาย4 44 41ดีกว่าโอเคได้แล้วครับแป๊บนึง ขอไปที่รอ ถอน3ครับ มาเลยครับเรียงกันเข้ามาเลย ยาวๆ ขยะเยอะเลย โอเค ทิ้ง นี่เราต้องแบบ จัดให้เป็นโซนๆไปครับนี่เป็นสี หุย <laughs> สั่งมา3ลังพอดีเลยครับ พอดีกับชั้นวาง นี่ เต็มปรือ อันนี้ก็เต็ม เอาละเรียบร้อยครับ68โอเคผมครับ เอาพี่ กล่องเดียวพี่ก็ซื้อเลยนี่ โอ้โหเยอะเอาเยอะหน่อย เร็วผมจะได้อัพเร็วๆโอเคขอบคุณครับ แล้วก็ตรงนี้ว่างพอดีครับ โอ้โหร้านสกปรกด้วย อันนี้ไม้ถูพื้น อันนี้โอ้เดี๋ยว อันนี้โอเคเดี๋ยวเข้ามา อันนี้เขาบอกไม้ถูพื้นโอเค เพิ่งสอนตูเหรอพี่ ร้านตูสกปรกตั้งนานแล้วเพิ่งสอน เราต้องลบคราบสกปรกพวกนี้ด้วยครับไม่งั้นชื่อเสียงเราอาจจะหายไป โอเคสะอาดแล้ว ใส่วิ่ง ทิ้งที่เดิมแล้วก็ผมขอเปิดเล่นด้วยพี่ สัก เซตหนึ่งโอเค เปิดหาแบบเผื่อมันมีของเทพนะ <laughs> หายากสุ่มๆไปใช่ เอ้ยนี่ของใหม่ โอเค ประกอบครับเป็นเดมอนใช่ไหม นี่ประกอบแบบสโลว์ออกเป็นอันเดด อันนี้มีแล้วอันนี้มีแล้วอันนี้ยังไม่มีตัวใหม่ครับ มีตัวที่คล้ายกันเหมือนกันเนี่ย ว้าผมโคตรชอบเวลาที่มันประกอบเข้าด้วยกันอะ แบบแต่ละชิ้นส่วนเข้ามานะครับ ดังฟิงฟิงไม่ใช่ละ <laughs> คนละเสียงกันแล้ว ขยะเต็ม อุ้ยใกล้จะหมดแล้วครับของ โอ้คนแรกที่ซื้อไอ้ตัวผู้กันใช่ไหม <laughs> คนแรกเลยครับนี่คนสอง คนแรกด้วยตั้งตามด้วยคนสองครับแล้วก็ต้องมีคนสาม นั่นไงตัวว่าแล้ว ได้ไปท้าเล่นที่บ้านนะ โอเคขอบคุณครับ เอาละแล้วก็ตอนนี้ใกล้ถึงเลเวล4นะครับ ของใหม่ใกล้จะมาแต่ประเด็นคือตอนนี้ ผมขายไอ้พวกนี้ไปหมดก่อนแล้วกันนะครับเผื่อมันจะมีแบบ ของที่มันซ้ำๆกันเนี่ย เปิดก่อนเปิดก่อน ยังไม่ได้ของดีเหมือนเดิมครับ แล้วก็มีโมเดลซ้ำอีกอยู่ เฮ้ยเดี๋ยว โมเดลมันขายได้ไหม ผมมีกี่ตัววะเนี่ย เราไม่สามารถดูได้หรอว่าเรามีโมเดลเต็มกี่ตัว เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงฮะเดี๋ยวค่อยไปเช็คหลังร้านปิดแล้วกันตอนนี้1 ทุ่มแล้ว ร้านก็จะปิดแล้วฮะ เราเอาลูกค้าก่อน โอเคผมครับเฮ้ยเลเวล4แล้วครับ โอเคเดี๋ยวนี้เดี๋ยวค่อยไปดูครับ ขายของก่อนขายของก่อน2 ทุ่มแล้ว สวัสดีครับเจ๊คนสุดท้ายของร้านผมเลยชิมิ เอาละขอบคุณครับโอ้โหเลเวล4ครับ แล้วก็ของเกือบเกลี้ยงนะ แป๊บนึง ทำสีแล้วนั่งได้ด้วยครับ นี่ ยิ่งลงสีเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งได้คะแนนมากขึ้นเท่านั้นและราคาของโมเดลคุณจะสูงไปด้วยโอ้ ก็คือให้คลิกตาม เวลาไอเนี้ยมันจะเข้าไปใช่ไหมเฮ้ยต้องลองฮะต้องลองสักตัว ยิ่งทำดียิ่ง ราคาสูงเหรอนี่ไงสตาร์ท ยังไงอะ อันนี้เหรอฮะ เดี๋ยวอ๋อคลิกก็ตามวงนี้เลยครับ ผมต้องมาคลิก ช่วงแรกมันก็ได้นะ <laughs> แต่ช่วงท้ายมันอย่างเร็วเลยอะ อันนี้ราคาเลย78หรอ ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ อ๋อราคาเริ่มต้นคือ65ครับ มาเดี๋ยวขอลองอีกหนึ่งทีครับ อันนั้นมันได้70 73เท่าไหร่ โอ้โห เอ้ยนี่รีบเกินรีบ78เท่าเดิม <laughs> อ๋อมีคะแนนบอกด้วยครับ2,400 2,400เหรอ โอเคงั้นเราลองแค่นี้ก่อนนะครับ แค่ลองดู โมเดลเดี๋ยว มันไม่มีโมเดลที่แยกเหรอ โอเคเดี๋ยวเราเข้ามาเรียนรู้ทีหลังกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้มันจะมีกล่องที่มีใหม่เข้ามารู้สึกจะเป็นแพ็คที่เป็นแพ็คแยกเลยครับอันนี้จะเป็นแพ็คของ Undead โดยเฉพาะ แล้วก็ Demon กับผู้กล้าทหารก็คือ Human นะครับก็ประมาณนั้นแหละก็เป็นแพ็คแยกที่เราสามารถแบบเลือกซื้อได้ว่าเราจะเอา Demon หรือ Undead นะฮะอะไรประมาณนั้นแล้วก็เครื่องมือไม่มี shop เนี่ยแล้วก็มีโต๊ะวางขายสำหรับ ไอตัวโมเดลเรานั่นเองนะฮะเฮ้ย มันก็ใช่อยู่แล้วนะฮะถ้าสมมติว่าเราอยากได้แบบ ตังเร็วขึ้นไง อ๋อก็คือไอ้ส่วนนี้คือเรารวมหมดแล้วนะครับนี่ไอตัวที่เราทาสีไป ผมก็นึกว่ามันไม่ได้ทาสี <laughs> เหมือนไม่ได้ทายังไงก็ไม่รู้นะฮะ สีแบบจืดๆชื่อๆยังไงก็ไม่รู้ โอเคก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับ ก็เดี๋ยวในสำหรับ part นี้ผมอาจจะต้องขอลาเพียงเท่านี้กันเลยแล้วกันนะครับก็ part หน้าเดี๋ยวเราเข้ามาว่ากันต่อนะครับ part หน้ารู้สึกจะมีโต๊ะที่เราสามารถวางขายโมเดลได้แล้วก็เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราเข้ามาวางขายกันแล้วกันโอเคก็สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมถึงท้ายคลิปกันด้วยนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไปด้วยแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ